หมัดมาหมัดมาหมัดมาเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว เอาพี่น้องพ่อแม่อยู่ไหนขอเสียงหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตับตับตับหมัดมาโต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 
เอา มา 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 เฮ้ย เบา เร็ว หอบมา หอบมามา
ปับ
ปาดมาปาดมาปาดมา
ปับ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 
เฮ้ยเฮ้ยเข้า เข้า เข้า
โอ้
เข้า เข้าเข้าศอก ศอก
แม่เริ่มดีขึ้นแล้ว พี่หมอเลยครับเอาพี่หมอช่วยช่วยดูน้องหน่อยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ก็พาเพื่อนๆครับมาชมครับมวยคาดเชือกครับ
โอ้โห
งานตากสินราชานุสรณ์ครับ คืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็มี
กับพี่น้องครับ
วันละสามคู่นะครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมวยไทยคาดเชือกครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ความมันความเร้าใจความระทึก
ก็ถือว่าเป็นงานประเพณีของจังหวัดตากครับ งานตากสินราชานุสรณ์ครับ จะมีมวยไทยคาดเชือกเป็นประจำแบบนี้
ตอนนี้
อาจารย์อย่าเพิ่งปล่อยตัวครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ทุกๆปีครับ ก็ตั้งแต่โอ้
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งปล่อยตัวครับ
โหตั้งแต่ผมเป็นเด็กนี่ก็เจอเลยครับ
แจ้งแจ้งให้นิดหนึ่ง
น่าจะสามสิบสี่สิบปีมานี่มีทุกทุก
อาแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงครับทาง
มุมแดงครับ
ปีนะฮะ
มุมแดงขนาดนี้พม่าบุกบ้านเราแล้วมีทุนการศึกษามีค่าน้ำมันรถ
ห้าพัน
ห้าพัน บาท มุมแดงมีไหมเอ่ย ไม่มี
ไม่มีผ่าน
อ้าว ไม่มีไม่เป็นไรครับ
จบข่าว
มารับไปครับ
โอ้โห
เออใจเย็นๆครับใจเย็น
ไอ้อีกคนหนึ่ง
ๆครับ เอาเป็นเรื่องของเขาปล่อยเขาครับเป็นเรื่องของเขาอ่าขออนุญาตแนะนำกติกานิดหนึ่งครับกติกามวยไทยคาดเชือกมีอยู่ว่า
เอาแล้วเอาแล้ว ชก สามยก
ไม่น็อกไม่นับ
ไม่มีคะแนน
ไม่มีคะแนนเสมอครับ
น็อกอย่างเดียวครับถึงจะมีผล
ต้องน็อกอย่างเดียวครับ เอา ยกที่หนึ่ง
เอาป้อเอาเอาป้อเอา
ดี แดงนักชกจากชาวไทยครับมงคลชัยน้ำเงินดีดีเมโอ้ดี
เฮ ย ชอบมา
ชก ดีดี
นั่นนั่น
มงคลชัย
เฮ้
ชก
ย
ชกชก หมัดมาหมัดมาหมัดมา
เอา
เป็นมวยครับ
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
โดนอะไรครับ โดนอะไรครับ
โอ้ย
จังหวะจะได้เปรียบอยู่แล้วครับไปโดนจังหวะบวกครับ
โอ้ยของมันโดนกันได้ครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เมื่อวานมวยไทยแพ้ไปทั้งสามคู่เลยนะครับ
เอาแพทย์สนาม
วันนี้มวยไทยคู่แรกโดนไปแล้วนะครับโดนไปแล้วครับ
จากค่ายวัชรประการดูแลหน่อยครับ โอ้ย
โอ้โห
เอาผู้ใจบุญ สาวเสียงหน่อยครับ
พี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่ไหน ขอเสียงหน่อย
โอ้โห จบไวเหลือเกินครับคู่มวยไทยคาดเชือกให้ครูครับ ทึบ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 
อ่า
เมกาลาบา
ขอบคุณครับ
คู่มวยคู่ที่สองมวยไทยคาดเชือก นักมวยทางด้านมุมแดงณรงค์แม่ลาน้อย
นี่ก็ นักมวยจาก เผ่ากะเหรี่ยงครับ เจอ นะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงิน เดินทางมาจาก เมียนมา สาลี เมลวดี
โอ้
มาแล้ว
เอาคณะกรรมการครับช่วยพิจารณาถ้วยรางวัลคู่มวยดุเดือดด้วยครับ
กะเหรี่ยง
ช่วยพิจารณาด้วยครับ
แดงนี่จากไทยแต่สัญชาติกะเหรี่ยง น้ำเงินนี่พม่าครับ ขอ
เอาคืนไปก่อนครับ
เอาคืนเอาตังไปก่อน
เดี๋ยวถ้าไม่เอาคืนผู้บรรยายนู่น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 ใช่ไหมของใคร เอา ไอ้ยายา
ไม่มีปล่อยตัว
เออ เอามา แม่จบไวนิดนึงครับคู่
โอ้จะไปไป
ที่หนึ่ง
อาม่ากับเงิน
ชมคู่ที่สองครับ
เอามา พ่อพ่อ เข้ากองกองเอา เอาแล้ว โอ้โหแดงกะเหลี่ยงน้ำเงินเมียนมา เอาพี่น้องพม่าอยู่ไหนขอเสียงหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตับตับตับมามาโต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 
เอาละ มา
โต
มา
โตโต
มา มา
เอ้
มา
ย
โอ้ย กติกาไม่มีคะแนนนะครับ
นี่แหละครับเวลาการรอคอยครับ
น็อกอย่างเดียวครับ เอาแล้วครับวันนี้เอา
นี่ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บมาเฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ยมามา
เฮ้
มา
ย
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
หนึ่งพันบาทเฮ้ย
อีพันเมื่อกี้ไปตรงไหน
ไปไหนเหรอ
อีพันเมื่อกี้ไปตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อัลล่ะ ผลเป็นอันว่า The winner Blue corner
อาอาจารย์
from เมียนมา
ไหว้ครูก่อนไหว้ครู ไหว้ครู นาลง โอ้โหสาลี่
สาลี่
สาลี่
นี่
ไหว้ครู
นี่
ไหว้ครู
นี่ นี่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 อ่า
เฮ้ เฮ้ เฮ้
อ่า
เอ
เอาตีลังกาตีลังกาตีลังกาเฮ้ย
อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออเมกาลาเว
เอ้ยเงินพันห้าลอยไปบ้างล่อง ผู้ที่หันเงียบเอาถึงเดียว
แม่
น่อ
โอ้โห
ไปทางไหนจำบ้านได้ว่า เออ
เป็นนักมวยชาวไทยครับ นกน้อย สิทธิ์เพชรเชียงเงิน
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงิน นักชกกะเหรี่ยงครับ เป็งสู้ เป็งสู้ เป็น นักชกชาติพันธุ์ เผ่ากะเหรี่ยงครับ มาแล้วครับ แดงนี่ไทยแลนด์ครับไทยแลนด์ นักชกจากประเทศไทย
ครับพ่อแม่พี่น้องแฟนบันมวยครับเนื่องจากวันนี้เราทำการแข่งขันกันมาจนถึงคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายแล้วท่านคณะกรรมการพิจารณาว่านักมวยที่ชกดูเดือดค่ำคืนนี้ครับได้แก่นักมวยคู่ธิดาพลอยกับเหนือพยัคฆ์
ขึ้นรับรางวัล
ท่านอาจารย์เหลาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ขอให้คู่ธิดาพลอยกับเหนือพยัคฆ์ขึ้นรับรางวัลก่อนครับ
แล้วแต่กรรมแต่
เอาเอาพ่อแม่พี่น้องครับชมมวยคู่สำคัญคู่นี้ดีกว่าครับ
อ้าว สี่พันครับ
เอาโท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 
ค่าน้ำมันสี่พัน
เอ อ
ค่าน้ำมันรถสี่พันนะครับ คู่นี้ไปกับ
เอายกที่หนึ่ง
เยอะเยอะเยอะเอา เอาละไทยไทยบุก ไทยบุกเอา เอา
อาจารย์เหลาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอาจารย์เหลา
อดอดเอาปะอดเอาอดเอา
การสูงสู
อดเอา
งการสูงสูง
อด บ้าบ้า
การสูงสูง
เอ้ยจะไปเห็นกัน
โอ้ย ต่อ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 
ปั๊บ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  ไป ไป ไป
ฮบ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 เอาแยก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 โซ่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 
เอายันเขี้ยวเอาป่ะยันเขี้ยวเอายันเขี้ยวเอา
โอ้หมดยกหมดยกหมดยก
อย่าก่อน
พี่เลี้ยงคนไทยด่วนเลย แม่บอกหน่อยการสูงสูงการสูงสูง โอ้ย
โอ้สู้นะสู้โอ้โห
แม่นำเรียนกติกานิดหนึ่งครับนำเรียนกติกานิดหนึ่งครับถ้าทำการแข่งขันกันสามยก
ว่า ผล
ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดนน็อกผลการแข่งขันเสมอครับ
นะครับไม่มีผลคะแนนนะครับไม่มีคะแนนนะครับถึงแม้จะโดนนับหรือโดนอะไรต่างๆถ้าไม่ถึงน็อกนะครับก็ถือว่าเจ้ากันนะครับ
เจ้ากันบ้านใครบ้านมันครับ
ครับ ถ้าเสมอกันเงิน ค่าน้ำมันรถยกให้คนศกสองคนนะฮะ
จะดีว่า
ดี
สี่พันก็นะ
คนอื่นไม่เกี่ยว เอา
เอาพม่าเมียวดี เออ เออฟังฟังฟังกรรมการก่อน
เออ ฟังนะ
อาจารย์เหลา
ซัด มัดมาเอาหน้าเข้าฮับศอกมาก็เอาหน้าเข้าฮับเบา เร็ว ฮบมาฮบปั๊บมาปั๊บปั๊บมาปั๊บมาปั๊บมาปั๊บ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 เอ้ยเฮ้ย เข้า เข้า เข้า
โอ้
เข้า
ย
เข้าเข้าศอก ศอก
แม่เริ่มดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา โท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  เออ มามามาเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บอาจารย์เราดูดี
เร็วเข้า
ดี
ศอก
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย แม่
สนุก สนุกไหมครับถ้าสนุกขอเสียงหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
นี่แหละครับเวลาแห่งการรอคอยครับ ถ้ามาเมืองตากไม่ได้ชมมวยไทยคาดเชือกถือว่าไม่ถึงเมืองตากครับ
ไม่ถึงตากครับโอ้
โอ้
เออ เออ อดเอาพ่อเขาตีมาเอาหน้าเขาฮับเลย อ
เอา สอทอเหลาสับ
อัพ อัพ อัพเฮ้ยเอาล่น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 ฮบปั๊บอดเอาอดเอาอดเอา อดเอา อดเอาอดเอาอดเอา อดเอา อดเอาอดเอาเพื่อความอยู่รอดของหมู่เฮา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหกล่นลงมาล่นเลยล่นหนีล่นหนีล่นหนีปั๊บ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 
ไหวไหมไหวไหวไหมไหว
ซ้ายซ้ายซอกซ้ายซอกซอก อัพเข้าเข้าอัพเอา อดเอานะอดเอาอดเอาเพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่รอดของหมู่เฮาปั๊บมาเอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอดเอา
เฮ้ย
อดเอาอดเอา โอ้ย
แม่
เอ้ย
ผู้ใหญ่วัชระครับมีถ้วยรางวัลจุดเดือดอีกสักใบไหมครับโอ้โห
เสมอ
พ่อแม่พี่น้องแฟนบัตรมวยครับ
เออ
มวยวันนี้จบแล้วครับ
กำนี้
ขอ